รูบนถุงยางอนามัยเนี่ยถ้ามันมีอ่ะแล้วมันใหญ่กว่าอสุจิอ่ะนิดหน่อยอ่ะอสุจิก็สามารถเล็ดลอดได้ Market Share ของ ONETOUCH เนี่ยสูงถึง สี่สิบจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ สินค้าดีคุณภาพสูงในราคาจับต้องได้ สำหรับตัวที่ขายดีที่สุดของเราแล้วกันนะครับ ก็คือเจ้าตัว ONETOUCH Happy นะครับผมมาพร้อมกับตัวผิวที่เรียบแล้วก็กลิ่นยางที่ค่อนข้างน้อย ซึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคได้มากพอสมควรนะครับ อย่างตัวเลขในปีที่ผ่านมาก็น่าจะปิดตัวเลขอยู่ที่ประมาณ เจ็ด ล้านชิ้น หรือมูลค่าอยู่ที่ประมาณ ร้อย ล้านบาท ก็ถือว่ามากทีเดียวนะครับ คิดเป็นน่าจะเกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดโดยรวมของถุงยางอนามัยในประเทศเลย ผมว่าจุดแข็งของตัว ONETOUCH Happy เนี่ยเป็นเรื่องของราคา ราคาที่จับต้องได้นะครับผมเรียกว่าราคาค่อนข้างประหยัดเทียบกับคุณภาพก็เรียกว่า value for money พอสมควร พอช่องทางการขายมันเปิดกว้างมากๆ ใครอยากจะขายอะไรก็ขายได้นะครับ มันก็จะมีถุงยางอนามัยที่นำเข้ามาจากต่างประเทศเข้ามาขาย ซึ่งยังไม่ได้รับการอนุญาตจากทางกระทรวงสาธารณสุขเข้ามาขาย พอมีราคาถูกลูกค้าก็ซื้อไป ซึ่งจริงๆแล้วถามว่าถุงยางอนามัยเนี่ยพอเวลาเราดูข้างนอกเนี่ยเราอาจจะพบว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้รั่วไม่ได้แตกอะไรเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันอาจจะมีรูเล็กๆที่ทำให้อสุจิหรือเชื้อโรคสามารถเล็ดลอดไปได้ ซึ่งผู้บริโภคก็บอกว่ามันใช้ได้เหมือนกันแต่จริงๆเหมือนกันหรือเปล่าอันนี้ต้องไปดูที่ผลลัพธ์นะว่าคุณท้องหรือติดโรคหรือเปล่าอย่างของผมเนี่ยเวลาผมจะพูดออกไปเนี่ยผมต้องขออนุญาตอย.ใช่ป่ะแล้วผมก็พูดได้แบบกระมิดกระเมียนใช่ป่ะแต่เวลาของมันมาแบบเป็นของโจรมาแต่ต้นน่ะจะพูดว่า ดีทนใช้แล้วฟินอะไรอย่างเงี้ยมันก็พูดได้เลยอ่ะโดยไม่ต้องมานั่งขออนุญาตเพราะมันเป็นของโจรมาตั้งแต่ต้นแล้วอ่ะ จริงๆถุงยางอนามัยเนี่ยไม่สามารถดูได้ด้วยตาเปล่านะว่าอันนั้นมีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพเพราะถ้าตราบใดคุณยังไม่สามารถมองเห็นอสุจิด้วยตาเปล่าอ่ะคุณไม่รู้เลยว่ารูบนถุงยางอนามัยเนี่ยถ้ามันมีอ่ะแล้วมันใหญ่กว่าอสุจิอ่ะนิดหน่อยอ่ะอสุจิก็สามารถเล็ดลอดได้นะดังนั้นเนี่ยคุณจะมาบอกว่าถุงยางมันก็ใส่ได้เหมือนกันนี่ไงใส่ก็ไม่เห็นขาดเนี่ยไม่เห็นได้แตกเลยโอเคได้หรอวิธีการทดสอบเนี่ยเราใช้วิธีการใช้ขนแปรงนะครับ ที่มีไฟฟ้าปัดลงไปบนผิวของถุงยางครับถ้าเผื่อมันกระแสไฟฟ้ามันสามารถ connect กันได้เมื่อไหร่มันก็จะมีรอยแผลเห็นชัดรวมถึงการทดสอบแบบน้ำด้วยทดสอบแบบน้ำก็คือข้างในมีน้ำที่มีกระแสไฟฟ้าข้างนอกผมมีน้ำที่มีกระแสไฟฟ้าโดยที่ถุงยางอนามัยเนี่ยมันเป็นฉนวนเนาะถ้าเผื่อสมมติว่ามันไม่มีรอยรั่วเลยอย่างเงี้ยไฟฟ้าจะไม่ connect กันแต่ถ้ามันมีรอยรั่วแม้กระทั่งนิดเดียวไฟฟ้าสามารถ connect กันได้อะมันก็จะ reject สินค้าตัวนั้นไปเลย จากข้อมูลของเนลสันในปี สองพันสิบแปด และ สองพันสิบเก้า เนี่ยก็ปิดมูลค่าตลาดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับผม แต่ในปีที่ผ่านมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมูลค่าของตลาดเนี่ยหดตัวลงเหลือแค่ เก้าร้อย ล้านบาทเท่านั้นเอง แปลว่ามี ห้าร้อย ล้านบาทที่หายไปนะครับจากในสภาวะโควิด ข่าวสาร คนติดโควิดรายวันเสียชีวิตรายวันเศรษฐกิจไม่ดีก็น่าจะทำให้คนเนี่ยรู้สึกแบบไม่อยากจะ entertain เท่าไหร่ การบริโภคจากลูกค้าต่างประเทศ การปิดประเทศเนี่ยก็ทำให้ผู้บริโภคจากต่างประเทศเนี่ยไม่ได้เข้ามา ซึ่งก็ถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่พอสมควร ย้อนไปประมาณสัก ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ก็ประมาณปี สองพัน เนี่ย ประเทศเราตอนนั้นเนี่ยกำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับ ค่อนข้างที่จะระบาดก็คือเชื้อ เอช ไอ วี ประกอบกับทางบริษัทไทยนิปปอนรับเบอร์หรือว่า ที เอ็น อาร์ ของเราเนี่ยก็มีความเก่งนะครับในเรื่องของการผลิตถุงยาง ตอนนั้นเราอยู่ภายใต้ความสำเร็จของแบรนด์ต่างๆ ทั่วโลกเลยนะครับผม เราก็เล็งเห็นว่าด้วยความที่เรามีความรู้ความเข้าใจผู้บริโภค แล้วก็สามารถที่จะเสิร์ฟความต้องการของผู้บริโภคได้แล้วในประเทศอื่นๆเนี่ยในประเทศที่เป็นบ้านเกิดของเราในประเทศที่เราตั้งโรงงานอยู่เนี่ยเราก็อยากที่จะนำเสนอถุงยางอนามัยต่างๆ ที่โรงงานเราสามารถผลิตได้เนี่ยเข้าสู่ตลาด ต้องบอกว่าเราให้ความสำคัญกับผู้บริโภคสูงมากนะ ปีถึง สอง ปีที่ผ่านมาที่ประเทศไทยเราโดนวิกฤตโควิดอย่างหนักเนี่ยวันทัชเนี่ยเราลดเรื่องของการสื่อสารของแบรนด์ลง เรียกว่าแทบจะหายไปเลย เพราะเรารู้ว่าในช่วงนั้นเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยจำเป็นที่ต้องเข้าถึงข้อมูลในเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อ แหล่งไหนติดเชื้อ การดูแลตัวเองต้องทำยังไงอะไรประมาณนั้นมากกว่าที่จะสนใจในเรื่องของการจับจ่ายซื้อสินค้ากลุ่ม entertain อย่างถุงยางอนามัยนะครับ เราก็ลดตรงนั้นลง และไปเพิ่มในส่วนของพวกเซลล์โปรโมชั่นมากขึ้น เพราะว่าเรารู้สึกว่าในช่วงนั้นเนี่ยคนเนี่ยการจับจ่ายอะไรก็ตามแต่เนี่ยจำเป็นที่ต้องระมัดระวังและรอบคอบมากที่สุดนะครับ ผลของการประคับประคองตัวในปีที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าเกิดผลดีนะนะครับด้วยกลยุทธ์ที่เราเดินเนี่ยก็ทำให้ Market Share ของ ONETOUCH เนี่ยสูงถึง สี่สิบจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งก็แซงหน้าแบรนด์อื่นๆขึ้นมา เรียกว่าเป็นแบรนด์ลำดับหนึ่งเลยแล้วกันในเชิงของ volume นะครับในเชิงของปริมาณสินค้า โรงงานไทยนิปปอนรับเบอร์เป็นผู้ผลิตอยู่เบื้องหลังแบรนด์ต่างๆ ทั่วโลกด้วยเทคโนโลยีที่เรามีเนี่ยเรียกว่าเป็นระดับสากล แล้วเราก็ใช้ทุกเทคโนโลยีที่ดีที่สุดเนี่ยมาใช้ในการผลิตสินค้าภายใต้แบรนด์ของเราเองก็คือแบรนด์ ONETOUCH สินค้าดีคุณภาพสูงในราคาจับต้องได้ก็ต้องแบรนด์ ONETOUCH เนี่ยแหละครับ